ร้องเพลงสรรเสริญ ความสุขเป็นปรีมีแก่ชาวโลก คนทุกข์คนโศกเบิกบานพฤกษาไรนาภูเขาลำธารประสานสำเนียงยินดี ประสานสำเนียงยินดี ประสานประสานสำเนียงยินดี อย่าให้บาปชั่วและความเลวทรามเป็นน้ำเสียดแทงให้ใจ ความรักเมตตาของพระเยซูบันดาลให้เรากลับใจ บันดาลให้เรากลับใจ บันดาลบันดาลให้เรากลับใจ พระองค์ของโลกด้วยความเที่ยงธรรมทรงนำด้วยการุณา รังที่ชอบธรรมประจักษ์แก่ตา ความรักประหลาดนักหนา ความรักประหลาดนักหนา ความรักความรักประหลาดนักหนา เราร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งชาวโลกทั้งหลาย โลกทั้งหลายชื่นใจยินดี มีพระราชาประสูติพระเยซูเสด็จลงมาให้เราร้องเพลงสรรเสริญ ให้เราร้องเพลงสรรเสริญ ให้เราให้เราร้องเพลง